สวัสดีวันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์แนวโน้มรายวันนะ ก็ราคาเมื่อวานนะครับ ก็ได้ลงมาตามเป้านะ หลังจากที่ชนในโซนของ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ไปนะครับ โซนที่เราเล่น sell กันไว้ ราคาเนี่ยประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของชิคาโกนะครับ ออกมาตัวเลขค่อนข้างแย่นะ ออกมา สี่สิบ กว่าเองนะครับ จากครั้งก่อนเนี่ย สี่สิบหก นะ ราคาออกมาแค่ สี่สิบ กว่านะครับ รอบนี้เลยทำให้ในราคาเนี่ย rebound ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ นะครับ ทีนี้ก็จะมีข่าวของตำแหน่งงานว่างจาก เจ โอ แอล ที นะครับ ซึ่งตัวเลขก็ออกมาเขียวนะ ออกมาเขียวก็มีการ มันเขียวแหละ มันทุบแล้วก็ดึงกลับนะครับ แต่พอมันดึงกลับเนี่ย สิ่งที่สำคัญนะครับ ราคาเนี่ยมันดึงกลับนะ แล้วมันทุบกลับลงมาปิดต่ำกว่าเทรนอยู่ในตอนนี้ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มองว่าราคาที่ทางแนวโน้มเนี่ย เราวัดฟิโบไปทีหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อหาความชัดเจนนะ หาความชัดเจน สักครู่นะครับ นี่หาความชัดเจนจากชุดนี้ อ่ะ จะมีแนวต้านอีกทีเท่าไหร่ แนวต้านอีกทีหนึ่งก็ปั๊บ นี่ครับ มันชน เจ็ดสิบสอง พอดีใช่ไหม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วราคาได้ย่อลงกลับลงมา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ก็มองว่าราคานะครับ วันนี้มีโอกาสที่จะเด้งกลับไปนะครับ ในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แต่ยังไงเนี่ยเราเหมือนเดิมครับ เรารอ sell ในโซน เจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบแปด นะครับ เป้าทำกำไร หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสอง ห้าสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ลุ้นกันดูเหมือนเดิมครับ ลุ้นขาลงก่อนนะครับ